เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับซันนี่ ปี 05 ครับ เครื่องเกียร์ดี บอดี้ดีครับ เดิมๆบางๆ สีสันก็ยังโอเคครับอาจจะมีซีดมีด้านแดดเลียบ้างครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังสวยนะครับ ราคาถูกๆ 39,000 บาทเอง ราคามอไซค์พร้อมใช้ แม็กแท้ของนิสสันนะครับ ช่วงล่างแน่นเลี้ยวไม่ดัง เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ 39,000 บาท สวยๆ ถูกๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย บอดี้เดิมบางทั้งคัน ช่วงล่างแน่น ยางอะไหล่มีครบ ตัวอ่างเดิมๆ รอยพับจากโรงงานอยู่ครบ ไม่มีชนหนัก เครื่องฝาแดงครับ 1,800 ซีซี ห้องเครื่องสะอาดมากๆครับคานหน้าบางๆ รูน็อตยังกลม เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ แอร์เย็นฉ่ำภายในสมบูรณ์ครบไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรมแผงประตูตัดลายไม้นะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง สวยๆถูกๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ